รู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
วันนี้จะพามาดูการทำระบบกันซึมหรือการแก้ปัญหาห้องน้ำเก่าที่กระเบื้องแตกล่อน ร่องยาแนวหลุดล่อนนะครับ ปัญหานี้ทำให้น้ำที่ใช้จากห้องน้ำนั้นซึมลงไปด้านใต้จนฝ้านั้นเกิดความเสียหายนะครับ ขั้นตอนแรกนั้นครับเราใช้การแก้ปัญหาโดยการเรารื้อกระเบื้องออกเลยนะครับ ทั้งหมดนี้จะถูกรื้อกระเบื้องเก่าออกทั้งหมดนะครับ รื้อกระเบื้องที่พื้นรื้อฐานชักโครก และที่สำคัญครับรื้อกระเบื้องตามขอบผนังออกไป1แผ่น เป็นการรื้อเพื่อที่จะทำระบบกันซึมเต็มรูปแบบ โดยการทาซีเมนต์ทากันซึมก่อนที่จะมีการปูกระเบื้องใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งนี่คือการป้องกันและการแก้ปัญหารั่วซึมได้แบบในระยะยาว หลังจากรื้อเสร็จปรับพื้นผิวเสร็จนะครับ เราก็จะทาด้วย TOA237 ซีเมนต์เมมเบรน ทาที่พื้นยกขอบแล้วก็เสริม TOA Fiber Mate นะครับ เป็นการเสริมเพื่อเพิ่มความเหนียวและการป้องกันการรั่วซึมตามพื้นชนขอบผนังนะครับเราจะทำระบบกันซึมที่พื้นก่อนที่ขอบผนังก่อนนะครับ พื้นกับยกขอบผนังก่อน หลังจากทำระบบกันซึมตามขอบแบบนี้ โดยการทา2รอบ แล้วก็เสริมด้วย TOA Fiber Mate แล้ว ก็จะปูกระเบื้องที่ขอบก่อนนะครับ เป็นการปูเก็บงานตามขอบผนังก่อนในเบื้องต้นนะครับ ปูตามขอบจนเต็มรอบห้องน้ำแล้วถึงจะมาทำระบบกันซึมเต็มพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะครับสำคัญนะครับสำคัญย้ำเลยว่าเราใช้ TOA237 ซีเมนต์เมมเบรน ทาที่พื้นเพื่อยกขอบ ก่อนการปูกระเบื้องกลับเข้าไปใหม่ในแถวตามขอบก่อนนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็จะทากันซึมด้วย TOA237 ซีเมนต์เมมเบรนนั้นเต็มพื้นที่ การทาเต็มพื้นที่นั้นต้องทาอย่างน้อย2รอบนะครับ สมมติเราทารอบแรกจากบนลงล่างนะครับ พอหลังจากรอบแรกแห้ง เราก็จะทารอบที่2 การทารอบที่2นั้นก็จะทาจากซ้ายไปขวา สรุปก็คือการทำระบบกันซึมของห้องน้ำที่ดีนั้น 1. รื้อกระเบื้องเก่าออก 2. ทำระบบกันซึมพื้นชนขอบก่อน เป็นการทา2รอบแล้วก็เสริมด้วย TOA Fiber Mate หลังจากนั้นถึงจะมาทำระบบกันซึมที่พื้น การทำที่พื้นนั้นก็ต้องทาอย่างน้อย2รอบ แล้วการเป็นการทาเต็มพื้นที่ นี่คือขั้นตอนในการทำระบบกันซึมการป้องกันอย่างถาวรกับ TOA237 ซีเมนต์เมมเบรนก่อนการปูกระเบื้อง สอบถามได้ที่ TOA Call Center ครับ 023355777 หรือช่างรู้คู่บ้าน 0917893563 ขอบคุณครับ